เลยแข็งๆไปเลย
เลือกเลยตาดีได้
ซื้อไปก่อนเดี๋ยวไม่พอมาเอาใหม่
ใหญ่เลย
ต้นใหญ่ๆไปก่อน
อันไหนถ้าจับอย่างนี้ได้ก็จับไงถ้าแข็งแรง
พยายามหิ้วไปเลยเนาะหิ้วไปเลยถ้าอันไหนรากหลุดไม่เอาอะเปลี่ยนใหม่แสดงว่ารากมันไม่ดีเนาะหิ้วไปเลย
อาจารย์เขาบอกให้จับอย่างนี้ไปเลย
จับไปจะได้เช็ครากไปด้วยค่ะ
อาจารย์ต้องถอดเสื้อออกจะได้เป็นพี่ใหญ่
พ่อ
แสดงตัวพ่อ
อย่าใช้คำว่าพี่เราไม่ยอม
เอาหยิบเลยหยิบเลยหยิบ
หยิบเลยลูกหยิบเองเลย
ถ้าใครไม่มีจอบ
เลือกเองเลยเอาต้นใหญ่ๆคนละ2ต้นให้จับตรงอย่างนี้เลยลูกถ้าไหนหลุดแสดงว่าไม่แข็งแรงไม่ต้องเอาไป
อาจารย์ถ่ายที่ไหนตรงนั่งเลยตรงเสาธง
ขอมีดด้วย ทำไม่รักเหรอ เดี๋ยว
เดี๋ยวมีขนมแจก ใช้แรงเต็มที่
ต้นสวนกล้วยเธอแหละ
เอากว้างอีกนิดนึงเอานี่ออก อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
จอบมา
ไปมีถังน้ำ นิดหน่อย เอาวัสดุมาให้
ใส่ปุ๋ยเนาะอันนี้ปุ๋ยสูตร15หรือว่าไม่มีสูตร15 15ก็ใช้ปุ๋ยที่เขาใส่ข้าวเนาะ
16 หรือ20
หรือว่าปุ๋ยที่ใส่นั่นก็ได้ใส่ส้มปุ๋ยใส่ส้มใส่นิดนึงไม่ต้องใส่เยอะเนาะ
ครึ่งช้อน
แล้วก็ต้นกล้ากาแฟ
นวดมันหน่อย
บีบนิดนึง จับตูดดึงมาเนาะ
นี่
เห็นไหมดูรากก่อน
นี่ตัดตรงนี้
ถ้าเราไม่มีกรรไกรใช้อะไรอาจารย์เขาบอกใช้อะไร ใช้มีดหรือว่าใช้จอบก็ได้เนาะ
ตั
ดรากหมดเลย
ถ้ามีดมันจะง่ายไม่ต้องคิดมาก
มือไม่เอานะมือไม่ตัดนะคะ
มือไม่เอา
เนาะ
นี่ รากที่ตัด
รากที่ตัด
งอ ก็วางกลางหลุม
2 เดือนผ่านมาแป๊บเดียว
2 เดือนผ่านไปแล้วนะนี่เดือนที่3เรากำลังปลูก
นี่ต้องเตรียมหลุมไว้นะไม่ใช่เตรียมปุ๊บถ้าเตรียมปุ๊บเป็นไง
ผสม 2 เดือนด้วยนะ
ปุ๋ยคอกมันย่อยสลายโอกาสที่ต้นกาแฟจะตายก็มีเยอะนะครับ
เสร็จแล้วเหยียบ
เอามาตามแถวใหม่เข้ามา
ตัว
โอ้ถ้าวันเราต้องมาไล่เก็บ
มา ตัวมันให้จับไปของใครของมันเลย
เล็งอย่างนี้นะ เล็งให้ตรงๆนะ
ลูกของใครของมันเลย
ใช่
ว่างอย่างเดียวแล้วของมันเลย
โอ้หนึ่งบีมันหรอ
พูดอ่ะพูดนี่หน่อยนะ ต้องลองเต็งเลย ไม่เกินเลย
ใช่อ่ะเอามาเดี๋ยวมันจะอยู่แล้วเนี่ย
เยี่ยม
เพื่อนเหลือก็ให้เพื่อน
มันยังไม่มีเจ้าของเนี่ย เมื่อกี้ใครปัก ถามป.6 ดิเนี่ยแถวนี้ไม่มีเจ้าของเนี่ย นี่จะเป็นชื่อ ก็เรียกคือ อ๋อ มันจะเหลือนี่มาสิริการไม่ได้สิริการ ไม่เหลือแถวนี้ นับมา จะนับเลยนับเลยนับเลยเดี๋ยวจะให้ปอ
จอบเพื่อนมาเลย
นี่ ดาลิงเนี่ยพอตายป้าหยอดสิริการ ไว้ต้นหนึ่ง